เฮ้ยตรงนี้มันร้อนจริงเลย เดี๋ยวไปนั่งเปิดแอร์สักหน่อย เฮ้ยแถวเนี้ยอะร้อนจริงๆเลย เฮ้ยขนาดอยู่บนชิงช้าก็ยังร้อน เอ๊ะจะทำยังไงดีนะ จะได้หายร้อน อ๋อ รู้แล้ว ไปสั่งไอติมดีกว่า สวัสดีค่ะผมน้องแกแฟมิลี่ น้องข้าวแกงอะไปซื้อไอติมมา เอ้ย ลืมไปไปสั่งมาอืมโอริโอ ไอติมกล้วยปอกเปลือกนะคะ ไอติมบลูเบอรี่ชีสพาย ว้าว ไอติมบลูเบอรี่เช่นเคยนะคะ มันก็ได้กินเหมือนกันนะคะเนี่ยว้าวว้าวว้าว ไอติมนี้ โหใหญ่มากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไอติมอันนี้เป็นบลูเบอรี่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีโมจิด้วยนะคะอาวุธพร้อม ไอติมพร้อมเราไปหยิบนี่มาให้ได้ เราเริ่มจากอันแรกก่อนนะคะ อุ้ย นี่คือโกริโกะหาแอปนะคะ พูดความจะชัดสักหน่อย อืม มาเป็นรสชาติของบลูเบอรี่เต็มคำแล้วก็ ครีมของบลูเบอรี่ค่ะ อร่อยดี
Okay.
นี่ค่ะทุกคนเป็นครีมของบลูเบอรี่อร่อยมากน้องเกงซื้อซ้ำแน่ๆเลยค่ะทุกคน
Okay.
อร่อยดีค่ะว้าว อร่อยค่ะอุ้ย ว้าวอุ้ย ตักหมดเลยนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงอุ้ยอุ้ยเป็นไงเป็นไง อร่อย โอริโอต่อนะคะต่อคิวต่อคิวแต่เอิงเอิงแต่เอิงเอิงกันลิงจะปุงลิง ร้องเพลงอะไรไม่รู้มัวตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวย เลิศว่ะทุกคน เป็นไงคะ มามากินกันค่ะ อืม เต็มข้างในเป็นโอริเป็นไส้โอริโอ้นะคะ เอา เอา
Wow.
เยี่ยมค่ะ อร่อยสุดๆอืม ข้างนอกค่ะมันจะกรอบๆข้างในก็จะเป็น ครีมของโอริโอ้นะคะอร่อยดี อืม อร่อย อันนี้เราข้าวแกงยังไม่เคยกินนะคะกัดสักครึ่งเลยไม่เหมือนหน้าตาในห่อเลยค่ะ อันนี้มันยืดออกมา ฟิน ฮ่าว นี่คือชิ้นที่น้องเก่งจะกินที่สุดมันคือมันคือไอติมแซนด์วิช
ใส่แล้ว
ค่ะ อืม
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ อ่ะตรงนี้นะคะมันจะเป็นขนมปัง มันจะอร่อย ส่วนอันนี้เป็นครีมมันจะอร่อยดีครับอืม เฮ้ยเป็นสีม่วงๆนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เบอร์รี่เบอร์รี่นะคะอร่อยดีเบอร์รี่อัง เปื้อน ค่ะ ค่ะ เปื้อนหมด นี่คือส่วนที่ร่วงไปให้หมด ก็มันร่วงค่ะ บูลลี่อยู่ข้างในเห็นม่วงไหม เห็นไหมคะ นี่คือโม จิ ว้าวโมจิน่ากินมากเลย นี่คือส้มที่เขาแถมมาให้นะคะเอ้ย อืม อืมอืม อร่อยมาก มาแล้วค่ะทุกคนอันนี้น้องเก่งอยากกินที่สุด มามามาเก็บกินมาเก็บมาเก็บนะเฮ้ย ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวมันเหมือนอะไรสักอย่างนะคะทุกคนนี่นี่นะคะทุกคนมันนี่มันสามารถถอดได้นะคะอันนี้ไว้กันเปื้อน เดี๋ยวเราจะไม่ใส่อันนั้นมากินอย่างนี้อ่ะ ลืมฟังก่อนคน ช่วงหนาวหนาว อืม อร่อย ไม่ได้ อร่อย ตัวไอติมเขายาวมากเลยค่ะ เอ้ยเอ้ยไม่รู้ไม่รู้เขาเขาเขายาวถึงนี่เลยมันยาวไปข้างล่างเลยค่ะ ไอติมของมันมันยาวขนาดนี้นะคะทุกคน อ้าว นี่ค่ะทุกคนตัวช็อกโกแลตนะคะมันจะขมๆนิดหน่อยนี่คือคนยังเหลือสองอันนะคะแต่น้องแกงขอบายแล้วค่ะน้องแกงไม่ไหวแล้วน้องแกงอิ่มมากน้องแกงใหญ่นะคะ นี่ค่ะทุกคน กินกินไอติมมันนี้ขึ้นไปเหมือนกินข้าวทั้งจานเลยค่ะทุกคนไม่ไหวค่ะถ้าเกิดให้กินต่อขอน้องแกงเก็บไว้กินวันหลังบ้างนะคะ สองอันนี้ค่ะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแกงนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมาน้องแกงอิ่มแล้วค่ะไม่ไหวไม่ไหวอิ่มอิ่มอิ่มไม่ไหวไม่ไหว